อร่อยไหมโอน แซ่บไหม ป้าเอ็ม
แม่เก็บในเรื่องเหรอ
เออเอ็งมัวแต่นอนไงไม่ได้อันนี้ไม่ได้เห็นตอนแม่เดินลงไปซื้อ อร่อยแซ่บ กินหมดเลยอันนี้ค่ะ
ยินดีๆจะให้มันหกใส่อันไหนตกใส่นั่นน่ะ
เยี่ยมเนี่ย เยี่ยมอร่อยแซ่บ
หมดยัง
ลูกหนึ่งเขามีอยู่สามพูมั้ง
อืม
อันนั้นเปลือกหนา
สวยบางๆน้อยๆไม่ได้แล้วนะ
ซื้อมาเป็นแพ็คดีกว่า
อืม
เออไปดีกว่า
แพ็คที่เขาแพ็คแล้วอ่ะ
เออแค่ร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบก็มีเนาะ
มัน มันมองเห็น
อืมอิ่มหรือยังโอ้
กินให้หมดโอ้กินให้หมดโอ้ไปข้ามหมดแต่เองไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือไปลูกไปล้างมือไป
ล้างปากด้วย
ครับผม
ครับ
ก็รถมันปิ้งอย่างนั้นเวทดีเลย
ตาเหยียดกราเกลือเหยียดนิ่งเจ๊หายตาเข้าใจเนี่ย
เนื้อมัน
เนื้อมันหนาไง มันก็มีเวทจ้ะ
เม็ดลีบอะดี
อืม
ใครที่สอช่วมแล้วไม่ ยอมรับน้ำเลย
ไม่รู้เลย
เออ
เป็นมึกเลย